สวัสดีค่ะวันนี้น้องเซย่าจะพา ไปเก็บผักกันค่ะ
ไปเลยค่ะ
อันนี้ผักอันนี้เก็บนะ
ต้นอะไรคะอันนี้
ต้นมะเขือ
ต้นมะเขือเหรอคะ โอเค อาเซียถือนี้ก่อนแม่เก็บมะเขือให้ถือก่อนนะ นี่ได้แล้วหนึ่งลูก นี่เรามีพริกด้วยนะคะ อ้าวไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเก็บต้นอะไรอีกคะ แม่ถือเองไปมีต้นอะไรอีก
มะละกอ
มะละกอ แล้วมีอะไรอีกคะ
เด็ก
ไม่เด็ดค่ะยังไม่สุกค่ะ ต้องให้มันสุกก่อนนะคะ มะละกอเอาไว้ทำอะไรคะ
อันนี้ยังไม่ออกลูก
อุ้ยแม่เห็นมะระเสียถือก่อนแม่เก็บมะระก่อนเร็ว อันนี้คือมะระขี้นกนี่ลูกเล็กๆแบบนี้อร่อยมากเลย
ตรง
นี่ ป้าย เลยค่ะ มีต้นกล้วยด้วยไหม อันนี้ต้นทุเรียนทุเรียนยายชื่น อ้าวป้ายไหนต้นถั่วอยู่ไหนพี่พาไปดูสิคะ เดินไปสิคะ
นี่ค่ะ
อันไหนคะ ต้นถั่วของใคร
ย่ากับ
ตากับยายโอ้โหเรามีถั่วแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวแม่เก็บถั่วก่อนนะ เสียถือน้องเสียถือก่อน แม่เก็บถั่ว นี่แม่เก็บอันนี้ นี่ นี่ได้แล้วหนึ่งฝัก <laughs> ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวหกค่ะ ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์
เจ๊
เจ๊ย่าอยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอคะ ยูทูบเบอร์ต้องพูดเก่งๆนะนี่มีต้นกระเจี๊ยบด้วย
มีตั้งกล้วยด้วย
โอเค แล้วก็มีทางนู้นมีต้นอะไรอีกตั้งหลายอย่างแต่ว่าเราพอแล้วลูก เรากินแค่นี้พอ วันนี้ยายตำอะไร
วันนี้ตำหนักพริก
ยายตำน้ำพริก และนี่มะอึก รู้จักไหมจ้ารู้จักมะอึกไหม มะอึกเอาไว้ทำอะไรอันเนี้ย
เอาไว้ทำอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เหรอคะ ไปรีบไปรีบกลับบ้านกันค่ะ โอ้ย น้ำจะท่วมไหมเนี่ย
อย่าเหยียบดินนะแม่
ค่ะ วาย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  น้ำท่วมแล้วนะคะเนี่ย ดูสิ ดูน้ำเยอะแล้ว ดูสิ น้ำเต็มคลองเลย
ทุกคน เห็นน้ำแค่นิดเดียวอ่ะ
น้ำเต็มคลองเลยค่ะ
เรามาแกะสายบัวกันค่ะ
นี่เราไปเก็บผักรอบบ้านกันมานะคะ เราได้ถั่วฝักยาวได้มะระได้กระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือหนึ่งลูก อันนี้เราเห็นสายบัวนะ นี่เซียขยับไปหน่อยค่ะอาเซียถือนี่เดี๋ยวแม่จะเก็บสายบัว น้ำเยอะมาก อาขยับไปหน่อยค่ะ นี่สายบัวเราจะไปจิ้มน้ำพริกนะคะ เพราะว่ายายตำน้ำพริก อุ้ยน่ากิน นี่สายบัวของเราอู้ยาวมาก
แล้วเราจะทำไงอ่ะ
สายเดียวพอเลย เพราะว่ามีอยู่สายเดียว นี่สายบัวของเรา ไปกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับน้ำพริกกันนะคะ น้ำเยอะมาก ตกไหมตกไหม น้ำเยอะมาก เร็ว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 
ไปมาเขืออะไรแล้ว
กระเจี๊ยบ
มา เขือ
มะระ
มาแล้วกินเนาะ
มะระขี้นก แล้วอะไรอีกคะ
แล้ว
สายบัวค่ะ เราเอาไปทำอะไรกินกันคะ
กินน้ำพริกกินกันค่ะ
โอเค